สวัสดีพี่น้องพอตาเสร็จภารกิจจาก ในครัว ทำกับข้าวกับน้ำแล้วยายก็สิมา ออกหา ถ่ายหัวสวนให้พี่น้องเบิ่ง วนเวียนแต่อยู่รอนี่ล่ะพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งความ เจริญงอกงามของผัก ตากำลังหด รดผักอยู่พี่น้อง อันนี้มันเป็น ยายปลูกไว้สองฝั่งเพราะว่าที่มันบ่หลายยายสิปลูกบัก อันนี้ถั่วพุ่ม ถั่วพุ่มแถวนอก ทางในสิปักไม้ก็เป็นถั่วฟักยาว ปลูก ปลูกไว้พอได้กินพี่น้อง เดี๋ยวไถ <coughs> หน้าแล้วจัง ปรับพื้นที่หน้าจังค่อยสิ ลงของอย่างอื่น เพราะว่าที่ยายมันจำกัดมีเท่านี้ ถั่วฟักยาวกำลังขึ้นข้างพี่น้องเอ้ย สวยงามจริงๆ จักหน่อยเพิ่นก็ออกดอกออกช่อเด้นี่ อันนี้ผักยายกำลังออกดอก ผู้ใดบ่มีกินมาเอาไปกินเด้อพี่น้องเด้อ ช่อ ผักกาด เขาเอื้อนว่าภาษา บ้านนอกเขาก็เอื้อนว่าซ่อม ซ่อมผักกาด ผักกาดซ่อม <laughs> ของคะน้าคะน้าก็กวางตุ้งตัวนี้ สิว่ากวางตุ้งก็บ่แม่นสิว่ากระจ้อนก็บ่แม่นพี่น้อง มันละต้นใหญ่งามเติบอยู่มันสิเป็นลูกผสม ผสมกระจ้อนกับอัน ฮองเต้มั้งผักกาดฮองเต้นะ เพราะมันใบใหญ่เนาะนี่เห็นว่ามันงาม ออกช่อสวยเหลียงอลามเลยพี่น้องเอ้ยนั่น ยายว่าสิจงไว้ถ้าทำพันธุ์อันนี้กับคะน้านี่ เริ่มย่อนไปขายไว้ดิพี่น้อง ต้นอ้วนๆอันนี้คะน้าเห็ดหอมจ้ะ นี่กำลัง ยาย เอามาแปะไว้ แยกไว้ ภาษาอีสานก็ว่าแปะ แปะผัก ภาษากลางก็ว่าแยก กำลังออกงามงามพี่น้อง ตามที่จริงคันยายบ่ถมดินดินเก่ามีแต่ต้นใหญ่ๆดิอันนี้เฮากำลังปรับปรุง บำรุงดินใหม่ อันนี้ของยายมาเกิดดีคักแท้นี่ ผักขึ้นช่ายเด้อพี่น้องเด้อนี่ ผู้ลางคนว่าอั่น ซื้อมาจากตลาดเพาะแล้วมันบ่เกิด แต่ของยายนี่ยายเก็บพันธุ์มันไว้เอา ยายก็สิหว่านปุ๋ยปลายไปนำมัน หอมที่ปลูกใหม่ เกิดดีอยู่เต็มอยู่พี่น้อง อันนี้ก็ใบ แมงลัก เกิดบ่ดีปานใดดอกนี่เป็นกระเบื้องกระว่างเกิดรุ่นก็มี สวยอยู่พี่น้อง ก็เก็บไปขายได้อยู่หรอก ยายก็เก็บไปขาย เอานั่นแน่เอานี่แน่บักพร้าวแน่ พอได้ซื้อกับข้าวอยู่พี่น้อง หอมก็เบิดไปแล้ว หนึ่งแปลง แปลงที่สองกำลังเริ่ม ยายบ่เอาไปขายเป็นโลยายขายนำบ้านเอา มื้อเช้ายายฉีดฮอร์โมนพี่น้อง ฉีดฮอร์โมนแล้วอีกจักมื้อสองมื้อถ้ามาเบิ่งเขียวปึ๊ด ส่ำนี้ล่ะพี่น้อง หลายนาทีแล้วจ้า